สวัสดีครับวันนี้ มาเที่ยวที่ไหน
ไม่รู้ที่ไหนสักที่อ่ะ <chuckles> แต่บรรยากาศดีมากเลย
มันแถวมวกเหล็กนะครับ ไม่บอกไปหาเอาเองนะครับชื่ออะไร ก็วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา 3 คันนะ
เย็นสบาย
นี่นะครับ
ก็หนาวขนาดสระบุรีร้อนๆขึ้นมาหนาวเลย
bmw k100 เป็นไงบ้างครับขี่รถ BMW
สนุกดี เพลินๆมันจุดจบก็ได้พัก
เป็นไงครับรถดีไหมครับสภาพรถตอนนี้
ยังต้องแก้ไขอีกนิดนึง
อ๋อนี่ขนาดต้องแก้ไขนะบิด จมเลยนะครับเนี่ย
ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ โดยรวมแล้วโอเคครับ
รถนี่กี่ซีซีครับเนี่ย
1,000 ซีซีครับ ในส่วนของคันแดงและคันเทานะ
เป็น4สูบเรียงไหม
ใช่สี่สูบเรียงแต่ถ้า
มันเป็นทรงนี้หรือเปล่าครับรถ
ไม่ทรงเดิมมันจะเป็นสายทัวริง
อ๋อ
คล้ายๆรถตำรวจเมื่อก่อนรถนำขบวนนะครับ ที่มีกระเป๋าข้าง
อ๋อ กาแฟน่าจะได้แล้วนะครับ
ต้องเอาไปคืนไหม
เอาไปคืนด้วยดิ
เอาไปคืนไหม
สเลยก็ <laughs> ขำๆนะครับไม่มีอะไร สระบุรีก็จะมีกันอยู่แค่3คัน แค่นั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะมีแต่พวกผมนี่แหละ กาแฟ สวย แค่มีชิงช้านะใครมีลูกมีหลานพามาเที่ยวได้ บรรยากาศ ข้างบน เดี๋ยวพาไปดู เป็นไงพี่ มันเป็นจุดกลางเต็นท์ฮะ
พาโนรามา พาโนรามา
อ๋อจุดกลางเต็นท์นี่
360 องศา แต่มันเหมือนดอยเล็กๆที่เราเขาทำ สามารถมองได้ทั่วรอบ
นี่น่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะแถวนี้ มีเตานะ
แต่น่าจะ เย็นหนาวอยู่
นี่นะ
มีธรรมชาติคือพืชไร่สวนมะม่วง
<laughs> หมอมันเป็นวงกลม
ใช่ใช่มันเป็นเนินขึ้นมา
นั่นเป็นอีกชั้นหนึ่งนะ มันเป็นวงกลม ดูดิ
อ๋อนี่จุดกลางเต็นท์เขาตามลัดหลั่นไป
อ๋อนี่ชั้นล่างก็มีที่นี่มีห้องน้ำพร้อมเลยนะ สะดวกสบาย มีร้านกาแฟใครจะมากางเต็นท์น่าจะมีค่าบริการอยู่ อ๋อ เป็นไงล่ะครับ อันนี้คือห้องน้ำข้างล่าง อันนี้คือชั้นบน อ๋อ จะมีโต๊ะกินกาแฟที่มันเป็นแบบแคมป์อะ นี่เห็นไหม เก๋ๆนั่งชิคๆนี่นะ นี่บรรยากาศ นี่ไฮไลท์มีอะไรนะครับไฮไลท์นี่พารถมา3คัน
กินขนมครกไหมมีขนมครกจะทำขนมครกขาย
สระบุรีนี่มีกี่คันครับเค
เห็นว่ามีแค่3คันนะเห็นในกลุ่มแม่ก็ไม่ค่อยมีใครขี่
<laughs>
เห็นกันอยู่มีอยู่3คัน
ของเขาพังกันหมดแล้ว
มีแต่คนดูไม่มีคนขี่
<laughs> มันได้ข่าวมันราคาตั้งหลายล้านนะครับเลยไม่มีคนขี่ แพงมากครับ
มัน รถมันเก่าแล้วมันหาช่างที่เข้าใจแล้วรู้จริงๆอะมันหายาก
มือไม่ถึงช่างมือไม่ถึง
ใช่ ประมาณนั้นนะ
หายาก
ส่วนใหญ่ก็จะเหลือน้อยแล้วช่างเก่งๆอย่างสระบุรีก็เหลืออยู่คนหนึ่ง
ถ้า
ช่าง
มือถึงอ่ะต้องมาสระบุรีเลยครับ
ใช่
อ๋อช่างแม่งใช่ไหมครับ
<laughs>
คนนี้บู๊ล้างผลาญ ไม่ต้องห่วง
ปกติซีลปั๊มน้ำเนี่ยราคา 1,300 นะเนี่ยที่แต่ว่าช่างสระบุรีหาได้ในราคา 2,500 ครับ <laughs> เฮ้ยว่าแต่กาแฟเดี๋ยวลองชิม
อร่อยอร่อย
จะได้อยู่
อร่อยอร่อย
แต่ทำไมเขาก็ขาย บรรยากาศขายนั่น
นี่ผมมาจากตัวเมืองสระบุรีนะครับถ้าไม่หลงนะก็ประมาณ60กิโล
แต่หลงไปประมาณ120 <laughs> บิดกันโหดเลยอากาศต้องเติมอีกไหม
ไม่เติมเลยรถประหยัดน้ำมันรถเราประหยัดน้ำมัน
ไม่เติมมา50 บาทเองอะ
แค่นี้ก่อนนะครับขอกินกาแฟก่อนวันนี้พาเคมาล่อน3คัน หวังว่าใครชอบรถรุ่นนี้ก็ หามาขี่เอานะครับ ก็งั้นแค่นี้ครับ
สนใจก็ทักมาครับ
ทักมาครับทักมาหานี่ครับคนขาย เคครับ
รายใหญ่เลย
เคยาเคนะครับ เอา โอเคแค่นี้แหละครับ